ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ดราม่าร้อนๆมาอีกแล้วครับ ทุกคนคิดว่ากุ้งผัดไหลบัว เมนูนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าบอกว่า 550 บาท คิดว่ายังไงฮะ แพงไปหรือเปล่า ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้ ร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารซีฟู้ดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ คนดราม่ากันประเด็นแรกก็คือ เมนูนี้ราคาแพงไปไหม กับ 2 พอคนเข้าไปคอมเมนต์ทำไมแอดมินเพจของร้านเนี่ยตอบกลับเปรี้ยวซ่าเผ็ดร้อนซะเหลือเกิน ทุกคนครับ ถ้าหากว่าไปดูในเพจของศูนย์ข้อมูลภูเก็ตเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าร้านซีฟู้ดร้านนี้ในสวนอินดี้ซีฟู้ดเนี่ยนะฮะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยพอไปดูในเพจของร้านดูรายละเอียดแล้วเขาโพสต์เลยแฮชแท็กมันก็น่ากินอยู่นะ จากดราม่าที่เกิดขึ้น ไปดูในเพจได้เห็นคุณภาพของเปรียบเทียบกับราคาก็เข้าใจได้นะ ถ้าทางร้านแจ้งราคาไว้ชัดเจนกับลูกค้าก่อนสั่ง ก็ไม่แปลกอะไร อยู่ที่ผู้บริโภคจะเลือกใช้บริการ แล้วก็มีการลงรูปโกเจ้าของร้าน แล้วก็บิลใบเสร็จด้วยนะครับ หลายเมนูที่ลูกค้าเคยมาสั่งก่อนหน้านี้ครับ พอเข้าไปดูในเพจของร้านนะครับ นี่ฮะโกก็มาอธิบายบอกว่าที่ร้านเนี่ยวัตถุดิบอย่างกุ้ง สดใหม่ทุกวันเป็นกุ้งแชบ๊วย ใสๆสดๆ 12-15 ตัวโลครับ ซื้อมาก็โลละ 750 แล้ว แล้วแต่ละจานจะมีกุ้งไซส์แบบนี้เนี่ยนะครับ จานละ 7 ตัว แล้วโกก็สาธิตให้ดูเลยครับ ผ่ากุ้งให้ดู แล้วก็เทียบกับจานซึ่งเป็นจานขนาดใหญ่ ดังนั้นมุมของทางร้านอธิบายเอาไว้แบบนี้ครับ หลังจากโกเขาโพสต์อธิบายนะครับ ก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นลูกค้าร้านนี้ เป็นลูกค้าประจำด้วยครับ หลายเมนูที่หลายคนชื่นชอบ บางคนก็บอกนะครับว่าคนกินเขาไม่บ่น คนที่บ่นคือคนที่ไม่ได้กิน แล้วก็ให้กำลังใจกับร้านอาหารซีฟู้ดร้านนี้ครับ ส่วนประเด็นดราม่าอีกหนึ่งเรื่องว่าทำไมแอดมินเพจของร้านเนี่ยถึงตอบคอมเมนต์แซ่บซะเหลือเกิน ไม่กลัวว่าลูกค้าเขาจะหนีหายกันเหรอ โพสต์นี้เอาไว้ครับ ใครคิดว่าฉันเป็นคนแบบไหน ฉันก็เป็นคนแบบนั้นและติดแฮชแท็กแอดมินเพจรายงานตัวครับ ใครเคยไปทานอาหารที่ร้านนี้แล้วบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าเป็นยังไง ในมุมของร้านเขาชี้แจงแบบนี้แล้ว ทุกคนคิดเห็นยังไง ดูคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ